Spring Preload นะครับ ระบบนี้ออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถปรับระยะยุบของรถนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงนะฮะ โดยที่ Preload ของเรานะครับมีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันครับ อันดับแรกครับผมเป็น Step Preload นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้โดยใช้มือเลย ปกติจะปรับได้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ระดับนะครับ และ Threaded Spring Preload ครับ ระบบนี้ฮะจะสามารถปรับ Preload ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ โดยการใช้ Spanner นะครับของเราครับ และประแจหกเหลี่ยมนะครับ เบอร์สามนะครับ โดยการคลายก่อนนะครับ คลายตัวน็อตหกเหลี่ยมก่อน จากนั้นใช้ spanner ขันตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของเราครับ และอีกกลุ่มหนึ่งครับผมเป็นระบบไฮดรอลิก ระบบ H และ เอช วัน นะครับ ซึ่ง H จะเป็นไฮดรอลิกแบบที่ไม่มีสายติดตั้งกับตัวโช้คมาเลยนะครับ สามารถใช้ประแจ หกเหลี่ยมนะครับ ขันเพื่อปรับบวก preload หรือลด preload ได้นะครับ และแบบ เอช วัน นั้นจะเป็นแบบสายแยกเพื่อให้สะดวกกับการติดตั้งครับผม และส่วนที่สามครับ จะเป็นแบบรถแข่งนะฮะ เรียกว่า Pneumatic Preload ครับ ระบบนี้ครับผมจะสะดวกและก็ง่ายดายมากสำหรับการปรับเซต โดยเฉพาะทีมแข่งที่ต้องการใช้เวลา service ให้น้อยที่สุดครับ ระบบนี้จะใช้ gas canister ในการปรับ เพื่อการดันสปริงลงมา และสามารถปรับได้โดยใช้มือเปล่า จากนั้นสามารถใช้งานได้ทันทีครับ และแบบสุดท้ายครับแบบที่สี่ ระบบนี้เป็นระบบที่ออกแบบมาสำหรับสายมอเตอร์ครอสสาย Enduro โดยเฉพาะครับ นั่นคือระบบ Mechanical Preload ครับ เป็นระบบที่ใช้ระบบการขันเกลียวนะครับ เป็นเกลียวสปริงนะฮะ ซึ่งจะมีซีลอยู่ภายในครับ คอยเลื่อนตัว preload ลงมา เพื่อป้องกันไม่ให้หินหรือทรายหรือโคลนอะไรก็แล้วแต่ครับ เข้าไปอยู่ในเกลียวทำให้สามารถปรับ preload ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ตัวนี้จะสามารถคลาย preload ออกมาได้ อันนี้เพื่อป้องกันแล้วก็ลดความฝืดของตัว preload ขณะที่เราปรับนั่นเองครับ
การปรับ preload ในกลุ่ม High Performance สามารถปรับได้โดยการใช้มือครับ หมุนทางด้านขวาจะเป็นการปรับให้รถนุ่มนวลและหมุนทางด้านซ้าย จะสามารถปรับได้ถึง หก step ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มเติมได้ภายหลังครับ การปรับ preload แบบ Spring Preload นะครับ สามารถปรับได้โดยการใช้อุปกรณ์ที่แถมมาแล้วในกล่องนะครับ โดยใช้ประแจหกเหลี่ยมคลายน็อต ที่อยู่ที่ Spring Preload นะครับ คลายออกพอประมาณ จากนั้น หมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการปรับให้กดสปริงลงทำให้รถสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ นี่ครับ ตามเข็มนาฬิกา หรือถ้าเกิดว่าปรับมากเกินไป รถแข็งเกินไป สามารถปรับได้โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ ทั้งนี้ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มเติมได้ภายหลังครับผม วิธีการปรับ Preload Spring แบบเกลียวในกลุ่มของรถ Enduro วิธีการปรับเช่นเดียวกัน โดยใช้ประแจหกเหลี่ยมคลายน็อตที่ล็อกตัว Preload ไว้ออก จากนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อปรับให้สปริงแข็งขึ้น และหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อให้รถนุ่มลง ลูกค้าสามารถเลือกปรับได้ตามความต้องการครับ การปรับสปริงโช้คนะครับ ในส่วนของกลุ่ม Hydraulic Spring Preload Adjuster ตัวนี้สามารถปรับได้ทั้ง Hard และ Soft วิธีการปรับใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดหมุนไปทางฝั่ง H จะเป็นการปรับสปริงให้มีความแข็งขึ้น และถ้าหมุนไปทาง S ทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นการปรับให้สปริงนั้นมีความนุ่มนวลมากขึ้นครับ ตัวอย่างการปรับไปทาง Soft นะครับ ถ้าเกิดต้องการให้แข็งขึ้นครับผม ปรับไปทาง H นะครับ นับหนึ่งรอบ โดยปกติแล้วสามารถปรับได้สูงสุดถึง สิบ มิลครับ การปรับ Spring Preload ในกลุ่มของรหัส H หรือ Hydraulic Preload นั้น ยังมีระบบที่สามารถปรับได้โดยใช้มือเปล่านะครับ การปรับใช้วิธีการหมุนทวนเข็มนาฬิกาเมื่อรถมีความแข็งเกินไป ปรับทวนเข็มนาฬิกาเพื่อให้สปริงนั้นคลายตัวและนิ่มขึ้น ถ้าหากว่ารถนิ่มเกินไปสามารถปรับตามเข็มนาฬิกา เพื่อให้ไฮดรอลิกกดสปริงลงมา และสามารถรับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นครับ ลูกค้าสามารถปรับได้เพิ่มเติมตามความต้องการภายหลังครับผม การปรับ Spring Preload ในกลุ่มของ เอช วัน หรือ On Hose นั้น เป็นระบบการปรับ Spring Preload โดยการใช้ระบบไฮดรอลิกเข้ามาช่วย ในขณะเดียวกันยังแยกสายออกมาเพื่อให้สะดวกต่อการติดตั้งในพื้นที่ที่จำกัดของรถบางรุ่น การปรับ Spring Preload ในกลุ่ม เอช วัน นั้นสามารถปรับได้โดยการใช้ประแจหกเหลี่ยม ปรับหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาเพื่อให้รถนิ่มขึ้นหรือว่าแข็งขึ้น หากต้องการให้โช้คมีความนิ่มนวลขึ้น ให้หมุนตามเครื่องหมาย S ที่ติดตั้งอยู่บนผลิตภัณฑ์ เพื่อปรับให้โช้คนุ่มลง และหากต้องการให้โช้คมีความแข็งขึ้น ให้ปรับไปที่ตัวอักษร H ลูกค้าสามารถปรับตั้งได้ตามความต้องการภายหลังครับ Mechanical Preload ถูกออกแบบมาสำหรับรถแข่งขันแนว Enduro หรือ Motocross การปรับนะครับใช้เป็นประแจตัว T เบอร์ แปด นะครับผม ถ้าเกิดหมุนตามเข็มนาฬิกาครับผมก็คือการกดสปริงลงมานะครับ และถ้าเกิดว่าต้องการให้รถมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ก็ใช้วิธีการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ hard spring ให้ดูก่อน นี่ครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ระบบ preload ก็จะดันให้สปริงนะครับลงมาด้านล่างนะครับทำให้รถเนี่ยรับน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าเกิดต้องการให้รถนิ่มขึ้นนะครับ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ การปรับตั้งนะครับผมลูกค้าสามารถปรับเพิ่มเติมได้ภายหลังครับ การปรับ preload ในกลุ่มของ เอช ทู นั้น เป็นระบบการปรับ preload โดยใช้แก๊สไนโตรเจนแรงดันสูง ซึ่งจะถูกบรรจุในแก๊ส canister วิธีการปรับตั้งเสียบแก๊ส canister เข้าไป จากนั้นแก๊สจะไปดันตัวปรับ preload ให้ขยับลงมา โดยที่สามารถหมุนตัว preload ได้ด้วยมือเปล่า แต่แนะนำว่าควรจะ mark จุดไว้ก่อน เพื่อความแม่นยำและถูกต้องในการปรับ preload การปรับหมุนทวนเข็มนาฬิกา คือการลดความแข็งสปริง และถ้าต้องการให้รถมีความแข็งขึ้น หรือกดสปริงลงมากกว่าเดิมให้หมุนตามเข็มนาฬิกา จากนั้นเมื่อปรับตั้งเสร็จแล้วสามารถดึงสายออกได้เลยครับ ผู้ขับขี่สามารถปรับตั้งได้ตามความต้องการภายหลังครับ